สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้มาเจอกับคุณครู Taweesak Sirimusika อีกแล้วนะครับในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา หน่วยเรียนรู้ที่ 4 ความปลอดภัยในชีวิต บทที่ 1 ชีวิตที่ปลอดภัยวันนี้เรามาเจอกันในเรื่องของอุบัติเหตุภายในบ้านนะครับ ต่อไปที่เราจะเรียนนะครับให้นักเรียนหยิบหนังสือ วิชาสุขศึกษาและพลศึกษาขึ้นมานะครับพร้อมกับเปิดไปดูในหนังสือ ในหน้าที่ 53 นะครับ มาดูภาพพร้อมกันเลยนะครับทำแบบนี้จะปลอดภัยไหมนะมาดูนะครับเด็กผู้ชายคนนี้กำลังเสียบปลั๊กไฟอยู่นะครับ จากภาพ นักเรียนคิดว่าจะเกิดอันตรายกับเด็กในภาพหรือไม่เพราะอะไร เรามาตอบพร้อมกันนะครับ ไม่เกิดเพราะเด็กในภาพปฏิบัติ ตนได้ถูกต้องดังนี้ เด็กที่จับเต้าเสียบขณะเสียบ ปลั๊กพัดลมนะครับ ต่อไปมาดูนะครับจากภาพ ในภาพมีอยู่2ภาพนะครับ ภาพที่1คุณแม่กำลังถือ ชามแกงนะครับแต่มีเด็กผู้ชายทั้งสองคนวิ่งไล่จับกัน ภาพที่2เด็กนักเรียนผู้หญิงกำลังจะใช้มือในการจับหม้อแกงที่วางอยู่บนแก๊ส นักเรียนคิดว่าเด็กๆในภาพ ปฏิบัติตนเหมาะสมหรือไม่ คำตอบก็คือไม่เหมาะสมเพราะอาจเกิดอุบัติเหตุได้ จากภาพข้อที่1นักเรียนคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น จากคำตอบนะครับ เด็กวิ่งชนแม่ที่ถือชามแกง จนแกงในชามหกรดตัวเด็กได้นะครับ จากภาพที่2น่าจะเกิดเหตุการณ์ใด คำตอบก็คือเด็กจับหม้อที่ร้อนทำให้มือพองหรือถูก ของร้อนลวกจน เป็นอันตรายต่อชีวิตได้นะครับ จากภาพนะครับที่นักเรียนได้ดูเกี่ยวกับอุบัติเหตุภายในบ้านไปแล้วนะครับ ต่อไปมาดูอุบัติเหตุ ภายในบ้าน อุบัติเหตุเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด ซึ่งเกิดจากสาเหตุหลายประการและเกิดขึ้นได้ทุกเวลาทุกสถานที่ 1. สาเหตุ ของอุบัติเหตุในบ้าน อุบัติเหตุเกิดขึ้นในบ้านมีหลายสาเหตุ ส่วนใหญ่มักเกิดจากการกระทำที่ไม่ปลอดภัย เช่น ความประมาท การไม่ระมัดระวัง ของผู้อาศัย สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุภายในบ้านมีดังต่อไปนี้นะครับ ต่อไปมาดูสาเหตุ การเกิดอุบัติเหตุในบ้าน การเคลื่อนไหวไม่ระวัง 1. วิ่งเล่นในบ้าน ในบ้านของเรานะครับจะมีลักษณะที่ เป็นบ้านแคบนะครับมีสิ่งของต่างๆวางอยู่มากมายถ้าเราวิ่งเล่นในบ้านก็จะเกิด อุบัติเหตุได้ 2. วิ่งขึ้นลงบันได บ้านนักเรียน บางบ้านอาจจะมี2ชั้นนะครับถ้าเราไปวิ่งไล่จับกันบริเวณบันไดก็จะเกิดการลื่นล้มหรือหกล้มจากบันไดได้นะครับ ต่อไปมาดูสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในบ้าน การไม่ระวังในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าปัจจุบันนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกภายในบ้าน มีเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายๆชนิดนะครับ เช่น พัดลมตู้เย็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้ากระติกน้ำร้อน อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ การไม่ระวังในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า 1. ใช้มือหรือ สิ่งของแหย่ปลั๊กไฟ อันนี้ส่วนมากจะเกิดเกี่ยวกับเด็กๆนะครับเพราะว่าเด็ก อาจจะไม่รู้เท่าถึงการเด็กเล็กๆอาจจะใช้ ของสิ่งของต่างๆเสียบเข้าไปในปลั๊กไฟนะครับก็จะเกิดอันตรายได้ 2. เสียบปลั๊กขณะมือเปียก ส่วนมากก็จะเกิดหลังจากการอาบน้ำบางคนลืมตัวนะครับออกจากห้องน้ำก็ใช้มือ ปิดสวิตช์ไฟเลยนะครับโดยที่ไม่ให้มือแห้ง 3. เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทิ้งไว้นานๆนะครับอาจจะเป็นจำพวกพัดลมบางคนเปิดไว้แล้วในตอนกลางคืน แล้วก็ใช้ต่ออีกในกลางวันโดยที่ เปิดทิ้งไว้นะครับก็จะเกิดไฟไหม้ได้นะครับต่อไปข้อที่ 4 เครื่องใช้หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่ชำรุดอันนี้เราต้องตรวจสอบก่อนนะครับก่อนที่เราจะใช้ว่าสิ่งของ สายไฟหรือปลั๊กไฟอาจจะรั่วได้ก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ต่อไปมาดูนะครับสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุในบ้าน การใช้สิ่งของไม่ถูกวิธี 1. เปิดแก๊สทิ้งไว้นักเรียนดูในภาพนะครับ คุณแม่กำลังทำกับข้าวอยู่แต่ได้มีโทรศัพท์เข้ามา คุณแม่ก็ได้คุยกับโทรศัพท์ใช้เวลานานจนลืมไปจนอาจจะเกิดไฟไหม้ได้ภาพที่ 2 ข้อที่ 2 จุดไม้ขีดไฟเล่นเด็กๆอาจจะ ชอบจุดไฟเล่นนะครับก่อให้เกิดอันตรายอุบัติเหตุไฟไหม้ได้ 3. ใช้ของมีคมอย่าง ไม่ระวัง นะครับเด็ก จะใช้กรรไกรตัดกระดาษ ก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้โดนกรรไกรบาดได้นะครับ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับสาเหตุ การเกิดอุบัติเหตุภายในบ้านแล้วนะครับ ต่อไปมาดูวิธีการป้องกันอุบัติเหตุในบ้าน การกระทำที่ไม่ปลอดภัยอาจทำให้เราได้รับอันตรายจนเสียชีวิตได้ ดังนั้นนักเรียนควรเรียนรู้วิธีป้องกันอันตรายซึ่งปฏิบัติได้ดังนี้ วิธีป้องกันอุบัติเหตุในบ้าน 1. ตรวจดูสภาพของเล่นก่อนเล่น หรือตรวจดูอุปกรณ์ใช้ ในบ้านก่อนใช้งานเสมอ 2. ไม่ควรเล่นสิ่งของที่อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุ เช่น ของมีคม ของมีคมได้แก่ มีดทุกชนิด กรรไกร กรรไกรตัดเล็บ คัตเตอร์ ไขควง วัตถุไวไฟ เช่น แก๊ส น้ำมัน อุปกรณ์ เครื่องใช้ไฟฟ้า เช่น เตารีดไฟฟ้า หม้อหุงข้าว กระติกน้ำร้อน ที่เป่าผม 3. ไม่ควรวิ่งเล่นในบ้าน เพราะอาจจะชนคนอื่นหรือสิ่งของได้ 4. ไม่ควรปีนป่าย ขึ้นไปบนที่สูง เช่น โต๊ะ ตู้ ต้นไม้ กำแพง เพราะอาจจะพลัดตกลงมาได้รับบาดเจ็บ 5. เมื่อเล่นของเล่นเสร็จแล้ว ต้องเก็บของเล่นให้เป็นระเบียบเรียบร้อย 6. ควรแจ้งผู้ใหญ่ทราบเมื่อ พบสิ่งผิดปกติบนพื้น เช่น น้ำ น้ำมัน เศษแก้ว เศษกระเบื้อง เป็นต้น หรือพบเครื่องใช้ในบ้านชำรุดเสียหายนะครับ ต่อไปมาดูข้อที่3ครับ วิธีการขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดอุบัติเหตุภายในบ้าน ถ้านักเรียนประสบอุบัติเหตุภายในบ้าน หรือพบสมาชิกในบ้านประสบอุบัติเหตุควรปฏิบัติดังนี้ 1. ให้รีบร้องขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดอุบัติเหตุกับตนเองหรือคนอื่น ให้ผู้ใหญ่ทราบโดยทันที 2. ถ้าการบาดเจ็บเกิดขึ้นกับตนเอง ให้บอกอาการเจ็บและเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ชัดเจน 3. ถ้าการบาดเจ็บเกิดขึ้นกับคนอื่น ให้รีบบอกสถานที่เกิดเหตุและอาการของคนที่ได้รับบาดเจ็บ ทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับคำพูดขอความช่วยเหลือเช่น พ่อครับผมลื่นล้มที่ห้องครัว เพราะ ที่พื้นมีน้ำมันหกอยู่ เข่าผมบวมเลยครับ หรือ แม่ขาเนาะ อันลื่นตกบันไดค่ะ ตอนนี้นั่งปวดเท้าอยู่ตรงบันได แม่รีบไปดูเถอะค่ะ ต่อไปมาดูนะครับ กิจกรรมการเรียนรู้ 1. ดูภาพและบอกว่าภาพใดเป็นสิ่งของใช้ในบ้านที่อาจจะทำให้เกิดอันตรายและมีอันตรายอย่างไร ภาพที่ 1 มีด ภาพที่ 2 ตะกร้า ภาพที่ 3 ไม้ขีดไฟ ภาพที่ 4 แก๊ส จากคำตอบนะครับ ข้อที่ 1 มีดถ้าใช้อย่างไม่ระมัดระวังอาจจะทำให้บาดมือได้ ต่อไปภาพที่ 3 ไม้ขีดไฟนะครับทำให้เกิดไฟไหม้ได้ ต่อไปข้อที่ 4 เตาแก๊สอาจจะทำให้เกิด ไฟไหม้ได้นะครับ ข้อที่ 2 นะครับ มาดูภาพและบอกวิธีขอความช่วยเหลือและวิธีป้องกันอุบัติเหตุ จากภาพข้อที่ 1 นะครับ วิธีการขอความช่วยเหลือ ลองบอกผู้ใหญ่ว่าหกล้ม แล้วได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่า วิธีป้องกันก็คือเดินหรือวิ่งอย่างระมัดระวังนะครับ ภาพที่ 2 วิธีการขอความช่วยเหลือ บอกผู้ใหญ่ว่าถูกมีดบาดที่นิ้ว วิธีการป้องกันใช้มีดอย่างระมัดระวัง หรือให้ผู้ใหญ่ปอกมะม่วงให้ก็ได้นะครับ เด็กๆไม่ควรปอกเองนะครับ หลังจากที่ได้เรียนไปแล้วนะครับ คุณครูขอสรุปสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุภายในบ้าน ส่วนใหญ่เกิดจากความประมาทของผู้อยู่อาศัย การเกิดอุบัติเหตุทำให้เกิดผลเสียคือ ทำให้ได้รับบาดเจ็บ เสียทรัพย์สิน เสียชีวิต ถ้านักเรียนไม่ต้องการให้เกิดอุบัติเหตุที่บ้าน นักเรียนหาวิธีป้องกันและระมัดระวังตนเองนะครับ เราเรียนจบไปแล้วครับ ก็มาเจอกับคุณครูได้ในชั่วโมงต่อไปนะครับ สวัสดีครับ